In the darkest night, I saw your eyes. A sense
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามาเดินเล่นอีกแล้วนะ พามาอัปเดตดอกทิวลิปกันนะคะ ออกมาเยอะขนาดนี้แล้วนะ 3 กระบะ แต่ว่าอีก 3 กระบะยังไม่ขึ้นนะคะ ก็มันสูงขนาดนี้แล้วเราก็ยังภาวนาว่าให้มันอยู่รอดนะคะ มีแดดหน่อยก็เลยพาเด็กๆออกมาเดินเล่นนะคะ ตรงนี้จะเป็นต้นดอกดาวเรือง ยังมีผีเสื้ออยู่ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ ของหลอกเด็ก เอาของเจเอมมาวางนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆนะคะ สวนผักตอนนี้เราก็ทำความสะอาดแล้วนะ เรียบร้อยนะคะ ช่วงนี้นะคะก็รอให้ใบไม้มันร่วงนะคะ เพื่อที่ช่างคนตัดต้นไม้เขาจะมาตัดเนี่ยค่ะ ตัดข้างบนแบบนี้ คาดว่าจะมีแดดมากขึ้นเนาะ ก็แต่ว่าเข้ามาไม่ได้ เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกทุกวัน เขาก็เลยทำงานลำบากนะคะ นี่นะ แปลงผักของเราก็จะเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็คือใส่ปุ๋ยใส่อะไรลงไปอะค่ะ พวกเปลือกไข่ พวกเศษอาหารนะคะ นี่เสาวรสต้นนี้น่าจะประมาณปีครึ่งได้นะคะ จริงๆอ่ะมันอยู่ตรงดินตรงนี้นะ แล้วสามีอ่ะเขาถางทั้งหมด เขาถอนเอาไปทิ้ง <laughs> คือร้องไห้แล้วก็ไม่พูดเลยค่ะ ไม่พูดด้วย ร้องจริงๆ เขาบอกว่า เพราะมันมีหนอนกินใบ เขาก็เลยเอาไปทิ้ง ต้นเนี้ยเป็นต้นที่ขี้เหร่ที่สุดแล้ววางทิ้งไว้ข้างนอกบ้านตั้งแต่ปีที่แล้วนู้นนะคะ ก็เขายังรอด ก็ถือว่าเขายังดีอยู่นะ แข็งแรงมาก อันนี้เขาก็เลยไปเก็บมาจากกระบะที่ทิ้งหญ้านะคะ เอามาปลูกให้คืนเนี่ย กินใบแบบนี้ เขาก็เลยคิดว่ามันคงไม่รอดแล้ว ฉันก็เลยบอกว่านี่ <laughs> ฉันถนอมมันมาตั้งนาน ปีกว่าอะไรเงี้ย มาขุดทิ้ง คือร้องไห้อะ ร้องไห้จริงๆนะคะ เขาก็เลยไปหามาใส่ให้คืน ก็คุณค่าทางจิตใจน่ะเนาะ เราอุตส่าห์ปลูกมาตั้งนานน่ะ แล้วก็ทำไมมาเอาของเราทิ้ง มีหลายๆท่านถามมาว่ารอบๆบ้านน่ะมีเห็ดไหม เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ แต่ว่ามันเป็นของเขตของเพื่อนบ้านเนาะ ก็มันจะเป็นลักษณะเดียวกัน เห็ดแบบนี้ค่ะ ที่มันกินไม่ได้ แต่ว่ามันก็ยังขึ้นมาทั้งปีนะคะ มีทั้งสีแดงแบบนี้นะ แล้วก็มีสีขาว แล้วก็มีหลายๆพันธุ์ คือเยอะเยอะมากอะค่ะ ก็ยังขึ้นมาเรื่อยๆ ถ้าเป็นเห็ดกินได้คงจะสบายไปแล้วเนี่ย มันยาวนะคะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ในเขตของบ้านเราก็มีแต่ว่าตรงนี้เราทำความสะอาดมันก็เลยไม่ขึ้นให้เห็นเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นหญ้านะคะ ที่ปลูกขึ้นมาใหม่ ตอนนี้ตัดไปแล้ว2รอบนะคะ ก็วันนี้พาอลิเซียออกมาเล่นอีกแล้ว <laughs> ขี้เกียจนั่งไหลลงมาแล้วนะคะ จะลงจากรถ <laughs> แม่ก็เลยแบบพาเดินก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวรอชะเอมมาจากโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวก็คงจะมาเล่นกับน้อง เด็กๆเล่นกันนี้นะคะ เอามาให้ดูแก้กันคิดถึงไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ